เคสนี้ทำกับคุณหมอฉัตรพลที่ IDL Clinic ค่ะ อันนี้เราให้ดูรูปก่อนทำกันก่อนเลยนะคะ เคสนี้ดูดไขมันด้วยเครื่อง Vaser Liposuction นะคะ มีปัญหามากๆเลยนะคะ บริเวณหน้าท้องบนหน้าท้องล่าง ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าจะเป็นชั้นๆอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นการดูดไขมันนะคะ บริเวณที่เป็นรอยสีม่วงๆก็จะเป็นสิ่งที่คุณหมอวาดเพื่อจะดูดไขมันออกมานะคะ และบริเวณที่ปิดพลาสเตอร์อยู่ก็จะเป็นบริเวณแผลที่คุณหมอได้ทำการเปิดแผลเพื่อใช้เครื่อง Vaser เข้าไปทำลายไขมันบริเวณใต้ผิวหนังนะคะ ซึ่งเครื่อง Vaser Liposuction ตัวนี้ จะไม่ ทำลายผิวหนังนะคะ เพราะว่ามันจะเจาะจงเฉพาะแต่ไขมันล้วนๆเลย และเดี๋ยวทรายจะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ไขมันที่ออกมาจากเคสนี้หน้าท้องบน หน้าท้องล่าง และเอวด้านข้างทั้งสองข้างนะคะได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เลยนะคะ ออกมาเยอะมากๆเลยสำหรับเคสนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหน้าท้องที่เราเห็นอยู่นี้จะค่อยๆยุบบวมลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆ อาจจะมีอาการบวมบ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือไขมันที่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ บริเวณเอวก็เล็กลงยุบลงนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวรอยุบบวมนะคะ หลังทำเสร็จนะคะ สิ่งที่ได้เห็นไหมคะ ใครที่มีปัญหาเดียวกันไขมันไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นแก้ม เหนียง แขน ขาหน้าท้องนะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ แล้วก็สามารถดูดได้ทุกจุดเลยนะคะ